สวัสดีครับพบกันนะครับลัคนาราศีกันย์นะครับลูกแก้วลูกที่11ของเราลูกแก้วแห่งความตายนะครับอารยธรรมอียิปต์นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอารยธรรมแบบประมาณหลังความตายเลยประมาณนี้นะครับ Nephthys นะครับผม Nephthys ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเมียของเซตใช่ไหมครับตอนที่เป็นเรื่องของ War of Egypt ก็จะเป็นเมียของเซตเนาะแล้วก็จะเป็นเทพีแห่งความเหงาความเดียวดายความตายการปกป้องอะไรประมาณนี้นะครับเธอก็จะดูแบบเศร้าๆดูแบบอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่อียิปต์จะมาแบบพวกแบบตายแล้วไปไหนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับลัคนาการ 17 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 16 ธันวานะครับเดี๋ยวไปดูกันครับในเดือนนี้เองเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ของดวงดาวอยู่เพียงแค่3เฟสด้วยกันนะครับผม 3-4 เฟส 3-4 เฟสด้วยกันนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็คือดาวหลักเสร็จแล้วก็จะมีแค่ดาวศุกร์ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธเท่านั้นเองนะครับผมก็ อาจจะรวนๆนิดนึงนะเพราะว่ามีแต่คนจะโทรเข้าไลน์เข้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ยุ่งหน่อยช่วงเวลานี้นะครับแต่ก็พยายามจะทำให้โอเคเรียบร้อยให้เสร็จสมบูรณ์นะครับตามที่เราปรารถนาที่เราจะทำในเรื่องราวของข้ามเวลาเดอะซีรีส์นะครับ17 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 16 ธันวาดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีพิจิกซึ่งเป็นเรือนสหัชชะนะครับเป็นเรือนสหัชชะก็เป็นเพื่อนเนาะเป็นเรือนของเพื่อนเป็นเรื่องของเพื่อนเป็นคนรอบข้างเราเองอาจจะเป็นผู้นำในกลุ่มนั้นเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะเรียกหาใช้บริการหรือถามไถ่นะครับอาทิตย์อยู่ในเรือนสหัชชะนั้นเขาบอกว่าการเข้าสังคม เป็นเรื่องของการเข้าสังคมเป็นเรื่องของการพูดจาปราศัยต่างๆนานานะครับถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรอย่างที่บอกครับผมว่าดาวอาทิตย์เนี่ยดาวทุกดวงเนี่ยถ้ามันย้ายจากตนุย้ายเข้าสู่จากวินาศเนี่ยแล้วมันย้ายเข้าตนุเนี่ยมันก็จะเดิน smooth แถวๆนี้ละนะครับตนุกดุมภะสัจจพันธุปุตตะมันก็จะไล่เรียงไปในเรือน5เรือนนี้ที่แบบสบายๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะแบบไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับตัวตนเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องของคนที่บ้านเกี่ยวกับเรื่องของบริวารแล้วค่อยเข้าไปอริอะไรประมาณนี้นะทีนี้ดาวอาทิตย์เองย้ายเข้าสู่สัจจะในช่วงของ 17 พฤศจิกายนจนถึงประมาณ 16 ธันวาคมก็มีแต่เรื่องของคนรอบข้างเป็นที่ นิยมชมชอบอยู่ในกลุ่มของสังคมนะทำอะไรก็ต้องเพื่อคนรอบข้างอังคารเองก็เข้าไปรับอาสาไปทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาเพราะอังคารก็เป็นเกษตรบดีในเรือนนี้มาตั้งนานละนะครับเดี๋ยวเขาก็จะย้ายไปเป็นอุจจาวิราชนะครับเขาก็จะมีตำแหน่งดีถึง2ตำแหน่งเลยนะครับดาวอังคารเป็นเรื่องของการความกล้าความขยันกล้าขยันกับเพื่อนกับคนรอบข้างอะไรก็กูอะไรก็กูอันนั้นแหละแต่มึงก็ต้องการที่จะทำนะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็กูอะไรก็กูแต่อันนี้นำเสนอด้วย เนาะเพราะนั้นใจก็อยากจะนำเสนอเพราะนั้น3ก็ถือว่าดี ถือว่ากล้าและขยันในหมู่เพื่อนฝูงอาทิตย์ก็ไปเป็นผู้นำเขาแต่1 3มาเจอกันเป็นคู่ศัตรูมันก็อาจจะแบบว่าไอ้นั่นก็ดีไอ้นั่นก็งามไม่รู้จะทำอะไรยังไงก่อนก็อยากจะทำทั้งสองอย่างเสียอะไรรักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้เราก็ทำให้มันสมบูรณ์ทั้งคู่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำให้มันดีนะครับอันถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรในเรื่องของดาวอาทิตย์และดาวอังคารย้ายเข้าไปอยู่ในฝูงชนนั่นเองนะครับแล้วก็มาในช่วงที่2เอง28พฤศจิกาจนถึงประมาณ22ธันวาเนี่ยเป็นดาวศุกร์ย้ายแต่เขาย้ายเสิร์ชแล้วเขาเสิร์ชไปไหนครับเขาก็เสิร์ชไปอยู่กับเพื่อนเหมือนเดิมเนาะเขาก็จากกระดุมพระจากที่แบบเป็นสุขสวยงามดูดีสวยและรวยมากเกษตรบดีใช่ป่ะเขาก็ย้ายมาเป็นสุขที่เป็นประนะนี่พอมันเป็นสุขเป็นประนี่เขาบอกทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักแล้วทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักเรื่องใครเรื่องเพื่อน เพื่อนอาจจะยืมเงินไป50ล้าน100ล้าน200ล้านแล้วเพื่อนชื่ออะไรนะอ๋อชื่อนอ เนาะเพื่อนชื่อนอสมมติว่าคนลัคนาต่อ ลัคนากันชื่อต่อมีเพื่อนชื่อนออ้าวกูโคตรอัปเดตเลยนะเหตุการณ์ปัจจุบันใช่ไหมมีเพื่อน เนี่ยเดา ใช่ไหมดาวศุกร์เกษตรบดีมันก็เคยอยู่ดีอ่ะแต่นี่ยังไม่ถึงเวลานะเรื่องมันแตกก่อนใช่ป่ะมันแตกวันที่28พฤศจิกาแต่ตอนนี้แตกแล้วใช่ป่ะแตกแล้วเนาะอ่ะเพื่อนมีเพื่อนชื่อหนอเพื่อนชื่อหนอมายืมเงินต่ออ่ะเนาะ6เป็นปะโอ้ยต่อก็ทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักไหนก็จะเป็นเพื่อนกันดิโหนี่อธิบายได้เลยเนาะดาวนี้อธิบายได้เลยเพราะศุกร์เป็นปะนั่นหมายความว่าทุกการเงินทุกเรื่องของความรักสุขภาพก็ไม่ค่อยดีหน้าตาก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ลัคนากันเองเนี่ยให้นอเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสัจจะใช่ป่ะแล้วก็มีดาวศุกร์มาเป็นปะก็ทุกตัวเองก็ทุกเรื่องการเงินโอ้ยจะทิ้งเพื่อนจะอันฟอร์ดีไหมอย่าเลยเดี๋ยวมันเอาเงินกูไปแล้วมันเราติดต่อมันไม่ได้ เนาะหนูก็เลยไม่อันฟอร์ประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นก็ทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักตัวเองก็ป่วยอีก เศร้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับดาวศุกร์เองย้ายเข้าอยู่ในเรือนของสัจจะในเรื่องของการเงินเรื่องของความรักต้องระวังเนาะให้ใครหยิบยืมให้อะไรต้องระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวมันจะหายไปหมดอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าดาวศุกร์เองย้ายเข้าสัจจะเนี่ยตัวของเขาจริงๆมันดีแต่ว่ามันมีความเป็นปะเข้ามานะครับเพราะนั้นเลือกที่จะใช้จ่ายในเรื่องของการเงินและความรักให้ดีงามอย่าไปทุกข์อย่าไปอะไรมากมายเขายืมไปแล้วก็ ก็ไปตามทวงมาดิ <laughs> นะครับแล้วต่อไปใน เฟสที่3นะครับก็คือดาวอังคารย้ายเนาะจากอังคารที่อยู่ในเรือนของสัจจะก็ย้ายต่อไปอยู่ในเรือนของพันธุเห็นไหมเดือนนี้มันง่ายๆมันก็เข้าๆค่อยๆออกๆนะครับเพราะฉะนั้นอยู่เป็นพันธุอังคารเป็นพันธุและเป็นอุจจาวิราชด้วยนั่นหมายความว่าชั้นเชิง มีชั้นเชิงมีเล่ห์เหลี่ยมเพราะอังคารไปอยู่ในเรือนของพฤหัสเป็นคู่สมผลกันทำให้คนที่มีดาวอังคารที่อยู่ตรงนี้เป็นคนที่แบบกล้ามีชั้นเชิงคิด มีไหวมีพริบมีเล่ห์มีกลมนอุบายอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะจัดการนะครับเพราะนั้นถ้านอ <laughs> กลับมาที่นอยืมเงินไปตอก็เลยมีอังคารไปปรึกษาพฤหัสที่เป็นหวนกระแสเนาะรายการหวนกระแสนะครับหวนนะครับหวนกระแสมีพฤหัสอยู่พฤหัสก็เลย มา สนับสนุนอังคารให้แบบกล้าสู้กล้าลุยกล้าทวง ประมาณนี้นะครับดาวอังคารเข้าสู่ในเรือนของพันธุก็ถือว่า ดีนะครับอังคารอยู่พันธุอาจจะแบบอยู่นิ่งไม่ได้เลยเพราะว่าอังคารนั้นเป็นการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่แล้วเป็นอุจจาวิราชด้วยก็เลยอยู่นิ่งไม่ได้นะครับวิ่งไปวิ่งมาหาตัวจับยากเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแล้วอังคารโยกไปหาใครครับโยกไปหา78เป็นดาวก๊กโจร3 7 8รอ6อยู่ตัวเดียว6ติดหนี้อยู่ นะเพราะฉะนั้น3 7 8ก็เป็นดาวก๊กโจรได้แล้วนะครับ3ใน4ตัวเพราะฉะนั้นถือว่าคุณเองก็มีความเป็นโจรนะครับแต่นี้โจรเป็นอรินะเนี่ย <laughs> โจรเป็นอรินะอย่าเพิ่งไปเป็นโจรเลยเอาอังคารทำงานก่อนดีกว่านะครับเพราะนั้นอังคารก็เป็นเรื่องของการเดินทางไปนู่นไปนี่เท่านั้นเองแต่ว่าพอไปเจออังคารที่เป็น อุจจาวิราชพันธุใช่ไหมไปเจออริ78ก็อาจจะมีการชะงักงานเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าอริมันมี2ดาวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ถือว่าดาวอังคารดวงเดียวที่เข้าพันธุถือว่าดีถือว่ามีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่มีความกระตือรือร้นในสิ่งที่เราต้องการจะได้นะครับเราก็พยายามใช้อังคารอุจจาวิราชให้เป็นประโยชน์นะครับเสร็จแล้วก็มาสู่ในเฟสที่4นะครับผมเฟสที่4ก็ดาวพุธย้ายดาวพุธเสิร์ช7ธันวาจนถึงมา26ธันวาอยู่สักประมาณเท่าไหร่อ่ะ19วัน19วันนี้ดาวอังคารย้ายดาวพุธย้ายไปไหนย้ายมาอยู่ที่เดิมอีกแล้วก็สหัชชะเพื่อนคนรอบข้างนะครับเพราะนั้นก็มีเรื่องที่จะต้องคุยมีเรื่องที่ต้องพูดใช่ไหมเจรจาแบบรวดเร็วกับคนรอบข้างถือว่าดาวพุธก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเสร็จแล้วมันมีทั้ง1มีทั้ง6มีทั้ง4อยู่ในสหัชชะหมดเลยมันก็แปลว่า1 4เป็นดาวดีใช่ไหมไม่มีตำแหน่งเสียก็1 4ก็การทำสัญญาข้อตกลงแต่6เป็นปะก็ต้องดูด้วยว่าการไปทำสัญญาข้อตกลงกับคน อื่นหรือสัจชะเพื่อนพี่น้องมันมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นหรือไม่นะครับเพราะนั้น1กับ4เป็นดาวดีถูกไหมไม่ได้มีตำแหน่งเสียย้ายเข้าสหัชชะแต่มี6ที่เป็นประย้ายเข้ามาด้วยถูกไหมครับเพราะนั้น6ที่เป็นประมันก็อาจจะติดความนัวของ ความเป็นประเข้ามาใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็จะติดมือ เข้ามานิดหนึ่งครึ่งหนึ่งที่มันเป็นประใช่ไหมก็ต้องระวังในเรื่องของการทำสัญญา แล้วทำให้สูญเสียเรื่องการเงินทำสัญญาแล้วทำให้เราเสียเปรียบเรื่องของการเงินเช่นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างซิ เช่น ค้ำประกัน นะครับแล้วมีเพื่อนอยู่เพื่อนก็เข้ามาเนี่ยฉันมีปัญหาเรื่องการเงินเพื่อนก็มาเป็นสุขประใช่ป่ะ เพื่อนมาเป็นสุขประเนี่ยฉันมีปัญหาเรื่องการเงินหมุนเงินไม่คล่องเลย เธอพอรา อัน Nephthys Nephthys แล้วกัน Nephthys เธอพอจะไปค้ำประกันให้ฉันได้หรือเปล่า Nephthys ก็เป็นผู้ดูแลความ ตายผู้ดูแลแห่งความเหงาใช่ป่ะ เห็นเพื่อนมีปัญหา Nephthys ก็เลย ได้จ้ะ เดี๋ยวจะไปค้ำประกันให้ นาน นะ ระวังนะครับเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้เองนะครับที่อันฟอร์กันไปนะครับเพราะว่านี่แหละไปทำสัญญาแล้วเกิดความสูญเสียหรือไปทำสัญญาแล้วทำให้เราเสียเปรียบในเรื่องของการเงินและความรักเสียเปรียบแล้วความรักก็ต้องทิ้งถูกปะเพราะนั้น เช่นอะไรบ้างเช่นการค้ำประกันเป็นต้นเพื่อนให้ไปค้ำประกันฉันก็แม่งเป็นเพื่อนกันว่าโอเคเพื่อนเดือดร้อนฉันก็ไปค้ำนั่นแหละครับนะปัจจุบันก็ ถามว่าต้องมีการค้ำประกันก็มีอยู่เนาะแต่ว่า แม่งก็พูดยากเนาะบางทีสมัยนี้เนาะ อันนี้พูดเป็นตรงๆอ่ะยืมเงินเราไปแม่งก็ไม่คืนใช่ป่ะอยู่ดีกินดีมีความสุขแต่ไม่คืนไม่หนีไม่มีไม่จ่าย สังคมปัจจุบันกลายเป็นแบบนี้ป่ะ ก็มีเนาะก็แต่ก็แล้วแต่คนนะบางทีเราเจอเพื่อนที่ดีอะไรที่ดีเราก็รู้สึกโอเคก็อยากให้เขายืมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าให้เขายืมแล้วแม่งก็ทุกข์ใจ เมื่อไหร่กูจะได้เงินคืนจริงป่ะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับตรงนี้ก็คือเตือนจากเรื่องของดวงดาวนะครับผมเตือนจากเรื่องของดวงดาวว่าเฮ้ยมันมาแบบนี้ มันน่าจะยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวที่ย้ายเข้ามาเนี่ย ดีหมดนะถือว่าสีม่วงดีหมดเลยม่วงหลอยเลยนะนี้ไปดูดาวเกตดาวเกตเราไม่ได้พูดถึงเพราะว่าดาวเกตเขาเป็นดาวเล็กเหมือนกันแต่ว่าเขายืนอยู่กับที่ละนะครับเพราะเขาเดินทางประมาณ2เดือนซึ่งตอนนี้ดาวเกตติดอยู่ในเรือนของมรณะเพราะนั้นก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับพวกเหน็บชาโรคของเส้นประสาทนะครับพวกคนลัคนากันก็อาจจะเป็นเรื่องของเส้นประสาทกระดูกทับเส้นได้ไหมได้กระดูกทับเส้นได้เนี่ยเพราะว่าเสาก็เป็นอริเสาก็คือกระดูกถูกไหมเสากระดูกก็มาทับเส้น 9นะประมาณนี้ได้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเหน็บชากระดูกทับเส้นเส้นประสาทนะครับพวกนี้หรือโรคปัจจุบันทันด่วนปุ๊บปุ๊บทันทีทันใดนะครับเกตเป็นมรณะเขาบอกเกตเป็นมรณะอาจจะช่วยอุดความพังทลายได้นะครับแต่ก็อย่าไปคิดว่ามันจะอุดได้บางทีมันมากระตุ้นให้เกิดขึ้นนะครับผมเคยบอกหลายคือจากประสบการณ์เนาะผมว่าเกตก็คือดาวดีนะ ดาวดีที่จะเข้ามาช่วยเราแต่ปรากฏว่าทุกครั้งที่มันไปเจอดาวคู่ศัตรูมันไปกระตุ้นให้มันเกิดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มันเจอ5กับ7เอ้ารถชนรถเฉียวรถคว่ำนู่นนี่นั่นหกล้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นดาวเกตอยู่มรณะต้องระวังนะก็ทำบุญแผ่เมตตาส่วนกุศลไปให้กับสรรพสัตว์นะสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรเรานะครับแผ่เมตตากันบ่อยๆเกตอยู่ตรงนี้เนาะเราบอกเกตอยู่ตรงนี้ก็คือนาจาเฮงเจียไปไหว้ท่านก็ได้นะครับผมไปขอพรท่านนะเกตเป็นมรณะก็ถือว่าดาวเกตนั้นไม่ดีนะครับผมไม่ดีนะดาวใหญ่4ดวงมีนวางอยู่ที่เดียวหมดเลยไม่มีการย้ายเริ่มต้นที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลจนถึงวันที่23ธันวาคมเพราะฉะนั้นถือว่าพฤหัสมหาอุด เป็นพฤหัสมนมหาอุดนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นผู้ใหญ่เก่าๆที่ดูมีออร่าดูมีแสงสว่างดูมีความเมตตาคอยช่วยเหลือเราจะนำลาภผลมาให้เราหรือ ความรู้เก่าๆอะไรเก่าๆที่เรามี อะไรเงี้ยมันก็เข้ามาช่วยเหลือเราได้ถือว่าดาวพฤหัสนั้นดีงามนะครับก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของลาภผลเป็นเรื่องของความรู้ปัญญานะครับดาวมฤตยูอยู่ในเรื่องของสุภะความสุขความเจริญความคิดณวางก็อยู่ในสุภะแปลว่าตอนนี้เราคิดมากถ้าไม่คิดมากก็คิดเยอะไม่คิดเยอะก็คิดการไกลไม่คิดการไกลกับเพ้อเจ้อนะครับมีอยู่แค่4 3อย่างนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นสุภะเราใช้มันด้วยการวางแผนมองโลกในแง่กว้างมองเกี่ยวกับเรื่องของวิวัฒนาการมองถึงเรื่องของ AI มองถึงเรื่องของการไปข้างหน้าวางแผนชีวิตเนาะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเคอะไรยังมียังขาดอีกเยอะเราก็ต้องจัดการไปถือว่าดาวมฤตยูอยู่ในสุภะถือว่าดีไม่เสียหายอะไรผู้ใหญ่เก่าๆมฤตยู0กับ5โยกเข้าหากันผู้ใหญ่เก่าๆแก่ๆคอยช่วยเหลือเราได้นะครับดาวเสาร์มาเหลือ2ดาวนี้แล้วดาวเสาร์กับดาวราหูที่ตกอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูจริงๆแล้วเสาร์ควรจะอยู่ปัตตานีแต่ย้ายลงมาเป็นอริเพราะฉะนั้นถือว่าเสาร์เสียที่ไหนครับเสียที่สุภะความสุขความเจริญของเรานะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเราจะเหนื่อยทะเลาะกับผู้หญิงเรื่องอะไรเรื่องความสุขของฉันเช่น Nephthys ทะเลาะกับ แก๊งนางฟ้า นี่ไงเสาเป็นผู้หญิง ทะเลาะเรื่อง ความสุขความเจริญของฉันใช่ป่ะสาว Nephthys ทะเลาะกับคุณแม่เรื่องโอ๊ยฉันอยากจะทำอย่างนู้นฉันอยากทำอย่างนี้แม่บอกไม่ได้นะแม่บอกไม่ได้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นตามที่แม่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเสาเป็นอริอริที่ไหนอริที่ความสุขความเจริญอริเสาคือความโวยวายความ ขี้วีนขี้วีนใน สุภะคือแบบ กูไม่ทนอ่ะ กูจะไม่ทนอะไรเงี้ยเพราะนั้นอดทนหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเสียราหูก็คือพวกความมัวเมาความลุ่มหลงเนาะ ลุ่มหลงมัวเมาแล้วทำให้เกิดอุปสรรคอุปสรรคที่ไหนอุปสรรคที่ปัตตนินะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันจะเป็นเรื่องที่เราไปทะเลาะกับสามีภรรยาทะเลาะกันทะเลาะกับหุ้นส่วนเราด้วยเรื่องราหูอาจจะเป็นเรื่องวุ่นวายต่างๆนานาเรื่องชาวบ้านเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องข่าวลืออย่างเงี้ยใช่ป่ะ มันตอกับนออย่างเงี้ยอย่าเอาข่าวลือมาให้ฉันนะ ประมาณเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเสา ตกอลิอลิที่ความสุขความเจริญราหูตกอลิอลิที่ปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนตลอดทั้งช่วงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นดาวใหญ่789นะ78แล้วก็9 3ดวงที่เสียนอกนั้นดีหมดนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังอุปสรรคศัตรูระวังในเรื่องของ อารมณ์ความปรวนแปรความที่มัวเมาลุ่มหลงแล้วไปทำให้เฮ้ย ฉันเชื่ออย่างนี้แต่มัน อีกคนนึงเขาไม่เชื่อคู่ครองเราไม่เชื่อมันก็กลายเป็นค้านกันใช่ป่ะเราอาจจะถูกก็ได้เขาอาจจะผิดก็ได้แต่ว่ามันก็เกิดคอนฟ lict กันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นในเดือนนี้ของคนลัคนากันเองก็หน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณว่าดูแล้วทุกอย่างก็จะอยู่กับคนรอบข้าง เนาะจะไปอยู่ในสัจชะพันธุซะส่วนใหญ่ นะครับดาวไปอยู่แถวๆนี้หมดสัจชะพันธุเรื่องคนรอบข้างนะครับถ้าจะไปมีปัญหามันก็เป็นมีปัญหากับผู้หญิงคนรอบข้างนี่แหละนะครับแม่ตัวเองนั่นแหละนะครับแล้วก็ ในเรื่องของฝั่งนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีความรู้ความสามารถวาดฝันไว้ว่าจะเป็นยังไงต้องอดทนมากขึ้นเนาะโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องระวังโรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหรือพวกเนปชาโรคเส้นประสาทนะครับผม เรื่องของการงานเราบอกว่าเป็นชาริออตนะทำอะไรก็ทำต่อไปอาทิตย์เป็นพันธุใช่ไหมการเงินเราบอกว่าเป็นโอ้โห หกคทาความสำเร็จในเรื่องของการเงินพันธุมานะครับแล้วก็ในเรื่องของความรักเราบอกว่าเป็นราชาเหรียญเพราะนั้นฉันรักเงิน ความรักฉันก็รักเงินฉันก็รักในเรื่องของผลประโยชน์สิ่งต่างๆที่จะต้องเข้ามาฉันก็ดูแลเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนานาให้ดีแล้วก็ในสิ่งที่เป็นสุขภาพนี่เลยต้องระวังเห็นไหมเป็น3ดาบนะครับระวังจะโศกเศร้าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็สุขภาพก็คงเป็นพวก7 8 9อะไรประมาณนี้นะครับระวังนิดนึงแล้วกันและสิ่งที่ปรารถนาคือ The Moon อาจจะไม่ได้สำเร็จตามที่เราต้องการหรือว่าบางสิ่งที่เราไม่คิดไม่คาดฝันมันอาจจะใช่ก็ได้นะครับบางทีเราก็มองโลกใน2ด้านอย่ามองโลกในแง่ด้านเดียวในสิ่งที่เราต้องการบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่อาจใช่บางสิ่งบางอย่างใช่อาจไม่ใช่ก็ได้นะครับนี่คือลัคนาราศี กันย์ของ Nephthys นะครับสวัสดีครับ